โอเคครับนี่เว็บแปลง CPU เจ็ดเจ็ดหนึ่ง ใส่บอร์ดเจ็ดเจ็ดห้านะครับ นี่คือ CPU ที่ ใส่ได้นะครับ ของผมใส่ เอ็กซ์ ห้าพันสี่ร้อยหกสิบ นะครับ วิธีการแปลงก็ ขั้นแรกครับ ดูบอร์ดที่เราใช้ว่าชื่ออะไร ผมดูใน ซี พี ยู Z นะครับ นี่ครับชื่อเมนบอร์ดของผม พี ห้า จี นี่นะครับ ของท่านผู้ชมชื่ออะไรก็ ลองดูนะครับ นี่ครับ ซี พี ยู ที่ใส่ได้นะครับ ตั้งแต่นี่ครับ นี่ครับของผม เอ็กซ์ ห้าพันสี่ร้อยหกสิบ ครับที่ซื้อมา แล้วก็มาหา ชื่อของเมนบอร์ดนะครับ ที่ใช้อยู่ ของผมจะอยู่ด้านล่างครับ นี่ฮะ ก็ลองเปิดขึ้นมาเทียบดูครับ ว่าตรงกันหรือเปล่า เนี่ย ถ้า ตรงกันก็กดเข้าไปดาวน์โหลดไฟล์มาได้เลยครับ พอกดเข้ามามันก็จะให้ดาวน์โหลดไฟล์นะครับ ไฟล์นี้ดาวน์โหลดใส่แฟลชไดรฟ์แล้วก็ไปบูตนะครับ ใส่ เมนบอร์ดอีกทีหนึ่ง เพื่อที่จะให้ใช้งานได้กับเมนบอร์ดนะครับ ซี พี ยู ที่ซื้อมา นี่ครับ ก็กดดาวน์โหลดครับ นี่ฮะ ดาวน์โหลดเสร็จแล้ว ก็จะได้ไฟล์มาเป็นชื่อเมนบอร์ดของเรานะครับ พอได้มาก็ไปที่ ที่เราเก็บไฟล์ไว้นะครับ ก็จะเป็นดาวน์โหลด นี่ฮะ พอดาวน์โหลดมาแล้วก็ คลิกเข้าไปนะครับ มันก็จะมีไฟล์ชื่อเมนบอร์ดของเราครับ นี่เป็นไฟล์ที่แปลงนะครับ แปลง ซี พี ยู ของ เจ็ดเจ็ดหนึ่ง ให้ใส่ เจ็ดเจ็ดห้า ได้นะครับ แล้วก็ เข้าไปไดแฟลชไดรฟ์นะครับ แล้วก็ ดึงไฟล์ที่เรา เปิดไว้นะครับ เนี่ยไฟล์ตัวนี้ จะ Copy ก็ได้ครับ หรือว่า ดึงลากใส่เลยก็ได้ครับ เออ นี่ฮะ ก็ลากใส่ไปเลยครับ เนี่ยพอได้ไฟล์มาแล้ว เราก็จะใช้แฟลชไดรฟ์นะครับในการ บูต เพื่อลงไฟล์ให้ใช้ ซี พี ยู ได้นะครับ พอเราใส่ไฟล์ในแฟลชไดรฟ์แล้วก็ทำการเข้าหน้า BIOS ครับ ก็ทำการรีเซ็ตเครื่องเพื่อเข้าหน้า BIOS นะครับ เมนบอร์ดของผมจะกดปุ่ม delete เพื่อเข้าหน้า BIOS นะครับ ของท่านผู้ชมใช้ปุ่มอะไรก็ลองศึกษาค้นหาดูนะครับ โอเคนะครับ พอเข้าหน้า BIOS แล้ว ก็เลือกมาที่บูตนะครับ เลือกที่ฮาร์ดดิสก์นะครับนะ ให้บูต ยู เอส บี ของเราขึ้นมาก่อนนะครับ อันดับหนึ่ง นี่นะครับ พอบูตเสร็จแล้ว เลือกเสร็จแล้วนะครับ เราก็ ออกแล้วก็บันทึกนะครับ แล้วก็ของผมกดปุ่ม delete นะครับ เพื่อเข้าหน้า BIOS อีกครั้งนะครับ พอเลือกให้แฟลชไดรฟ์บูตขึ้นมาก่อนนะครับ เพื่อที่เราจะได้ใช้ไฟล์ในแฟลชไดรฟ์บูตนะครับ เข้ามาตรงนี้นะครับสำหรับเมนบอร์ดของผมนะครับ เข้าตรงนี้ โอเคครับ เราก็จะเจอไฟล์ที่เราดาวน์โหลดไว้ในแฟลชไดรฟ์นะครับ ก็เป็นชื่อเมนบอร์ดของเรานะครับ ที่เราดาวน์โหลดไว้ ก็สามารถกด Enter นะครับ เพื่อบูตได้เลย ของผมบูตนะครับ ผมจะไปบูตซ้ำนะครับ โอเคครับสำหรับใครที่บูตได้ ก็มันก็จะ ไม่ขึ้น Error นะครับ ถ้าขึ้น Error ก็แสดงว่าโหลดไฟล์ไม่ถูกนะครับ ไม่ตรงกับเมนบอร์ดที่ใช้นะครับ ก็แค่นั้นนะครับ ถ้า Error มันก็ไม่มีผลอะไรครับ ก็แค่บูตไม่ติดนะครับ ก็ลองตรวจสอบดูครับว่าโหลดไฟล์ถูกหรือเปล่านะครับ พอเราบูตเสร็จแล้วนะครับ มันก็จะเข้าหน้า Windows ให้เลยนะครับ หรือถ้าไม่เข้าเราก็ กลับมาที่หน้า BIOS นะครับนะ นี่ครับมาเปลี่ยนฮาร์ดดิสก์ ให้ให้เป็นฮาร์ดดิสก์นะครับ ที่แรกจะเป็น ยู เอส บี นะครับ ที่เราปรับไว้เปลี่ยนให้เป็นฮาร์ดดิสก์นะครับ โอเค พอเปลี่ยนเสร็จแล้วก็เหมือนเดิมครับ ออกแล้วก็บันทึก แล้วมันก็จะเข้าหน้า Windows ให้นะครับ พอบูตเสร็จแล้วก็สามารถเปลี่ยน ซี พี ยู ที่ซื้อมานะครับ เป็น ซี พี ยู ที่แปลงขา เจ็ดเจ็ดหนึ่ง นะครับ เป็น เจ็ดเจ็ดห้า นะครับ เดี๋ยวผมจะเข้าเว็บให้ดูครับ ว่าเป็นยังไง นี่นะครับ ซี พี ยู ที่ผมสั่งมาครับ เป็นตัวนี่ครับ เขาจะบอกว่าสามารถใช้งานกับ เมนบอร์ดเจ็ดเจ็ดห้าได้นะครับ เป็นของ เจ็ดเจ็ดหนึ่ง นะครับ ซี พี ยู ตัวนี้ เราก็ไปหาสั่งได้เลยนะครับ ถ้าเราบูตแล้วลงไฟล์แล้วก็จะสามารถใช้ได้นะครับ ส่วนใครที่ไม่เข้าใจก็สามารถหาดูคลิปนี้ครับ ผมจะทิ้งลิงก์คลิปของพี่คนหนึ่งไว้นะครับ เขามีอยู่สองคลิปนะครับ มีสองวิธี ถ้าสนใจก็กดเข้ามาดูได้ ส่วนลิงก์ดาวน์โหลด ไฟล์หรือเว็บแปลงนั้น ผมจะทิ้งลิงก์ไว้นะครับ โอเคครับ